บ่อยดูนะ
ฝีมือทอดปลา จากพี่เขยคนดีนะคะทำให้น้องชาย หั่นหมู ซะด้วย ทำกับข้าวรอน้องชายนะคะน้องชายมาซะดึกเลยวันนี้ ทำอะไรคะอาเฮีย ทำอะไรครับ
เช็ดหมู
<laughs> ครอบครัวหัวป่านะคะ ผัดผักนะคะต้อนรับน้องเมียนะคะน้องเมียมาเยี่ยมมาเยียน ผัดผักนะคะมีอะไรก็ใส่ลงไปใส่ลงไป <laughs> ผัดผักรวมๆนะคะ ใส่หมู แล้วก็ทอดปลาเนื้ออ่อนนะคะเนี่ยค่ะ คนเดียวไม่ต้องกินเยอะนะคะ10 ตัวก็พอ <laughs> ปลาเนื้ออ่อน
ตัวเล็กนิดเดียว
<laughs> ดูพ่อครัวสุกแล้วใช่ไหมครับปิดเตา เรียบร้อย1 จานนะคะพร้อมเสิร์ฟ
ปล่อยละอุไว้
น่ากินไหม มีอะไรบ้างเอ่ย
พริกหยวก
มีพริกหยวก
กะหล่ำ
ดอกกระหล่ำนะคะแล้วก็มี ถั่วหวาน
เรียกอะไรถั่วหวาน
ไหวแบบอ่อน
หมู
อ้าวกินข้าวให้อร่อยนะคะ ฝีมือเนี่ยปลาเนี่ย อาเฮียทอดนะคะ
โกรธแล้วเนี่ยโกรธแล้วโกรธ
โกรธ <laughs> ยกนิ้วโกรธที่ทำกับข้าวรอใช่ไหม <laughs> อาเฮียปะทำปลาทอดให้นะคะส่วนพี่สาวทำผัดผักนะคะ
กรอบไหม เนี่ย
อร่อยหรือไม่อร่อยก็
หอยโนดชุดแรกใครเอามา
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าจะหมดจานไหม
ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไร
อ่านเนื้ออ่อน
อร่อยนะเนื้ออ่อนนี่มาทอด
พี่กินป่ะพี่กินอยู่ป่ะ
เขาไม่ให้กิน
นะ
ไม่กินเลยกินแต่ผัก
เช้าของวันที่ 8 นะคะ ก็ทำหน้าที่ของลูกชายที่ดีนะคะ ช่วยพ่อได้ย่านะคะทำแปลงผักค่ะ